สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ วันนี้ผมจะพามาเช็ค ปั๊มสูบน้ำนะครับเผอิญว่าลูกค้าเอาไปดูดน้ำแล้วก็ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม น้ำท่วมก็จมมิดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเอาขึ้นมาจากน้ำนะครับ ก็ มีอาการน้ำเข้าไปในเครื่องหมดนะครับ เราต้องได้รื้อ reset ใหม่นะครับ หรือว่ารื้อล้างใหม่ให้หมดทุกอย่างนะครับ เนี่ยนะครับปั๊มสูบน้ำนะครับ ก็ผมก็ได้แกะ ตัวปั๊มดูดออกแล้วนะครับ ก็มีน้ำขังอยู่เต็มไปหมดนะครับ ตัวนี้ น้ำขังเต็มไปหมดเลยครับ ห้องเครื่องนี่ผมก็ ยังไม่ดูนะครับ ว่าน้ำมันหรือน้ำมันเข้าไปได้ไหมนะครับ ก็จะรื้อออกมาหมดนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับ พี่น้องครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหน้ำเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยโอ้โห สงสัยว่าต้องน้ำเข้าไปหมด หรือแช่ไว้นานนะครับ ผมว่าน่าจะแช่ไว้นานนะครับ เนี่ยครับ ลูกค้า มาบอกว่า แช่ไว้ประมาณคืนนึงนะครับ ไปดูดน้ำนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ น้ำโอ้โห เห็นไหมครับ น้ำเต็มห้องเครื่องเลยครับ เราต้องได้รื้อแล้วก็ล้างใหม่ให้หมดเลยนะครับ เนี่ย อือหือ จมน้ำนะครับ ไปดูดน้ำไว้ แล้วทีนี้ไม่ได้เก็บนะครับ น้ำท่วมนะครับ เนี่ยน้ำเข้าในห้องเครื่องเข้าหมดนะครับ เราต้องล้างให้หมดทุก อย่างเลยนะครับ เนี่ยต้องถอดรื้อออกมาให้หมดนะครับ รื้อออกมาแล้วก็ต้องล้างให้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ ชโลมน้ำมันเครื่องพวกลูกปืนอะไรแล้วก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ ลูกปืนข้างข้ออะไรนะครับ แล้วก็ชุดบนนี่เราก็ต้องรื้อออกมาแล้วก็มาล้างนะครับ พวกวาล์วพวกอะไรก็น่าจะมีโคลนมีอะไรเยอะเลยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ผมก็ได้รื้อไปแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ เนี่ยครับ น้ำเข้าหมดนะครับ ตัวนี้เราต้องได้รื้อออกมาหมดทุกอย่างนะครับ รื้อออกใหม่แล้วก็ reset ด้วยนะครับ ล้างให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะได้ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าน้ำท่วมก็อย่าไป สตาร์ทเครื่องนะครับ เราก็มารื้อออกให้หมด แล้วก็ ล้างน้ำมัน ให้สะอาดแล้วก็ค่อยประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงคาบูนี่นะครับ จะมีน้ำไหมครับดูนะครับ โอ้น้ำนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยน้ำเข้าไปหมดเลยครับ เนี่ยครับโอ้โหน้ำครับ น้ำเข้าหมดเลยครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยครับ ก็รื้อปั๊ม ดูดตัวนี้ด้านข้างนี้ออกนะครับแล้วก็แกะน็อต ด้านฝานี่นะครับถอดออกมาแล้วก็จะไป ล้างข้างในเครื่องนะครับตัวนี้เราก็ถอดน็อตสี่ตัวนี่นะครับ ชุดบนนี่เราก็ถอดออกมาล้างนะครับ ล้างให้ สะอาดให้หมดถังน้ำมันก็ล้างนะครับคาบูคาเบอร์อะไรก็ล้างให้หมดนะครับ ถ้าน้ำท่วมนะครับแก้ไขได้แบบนี้นะครับเดี๋ยว เราก็จะซื้อรื้อชุดบนนี่แล้วก็แกะวาล์วแกะอะไรมาล้างออกให้หมดเลยนะครับ ถ้ามีอาการน้ำท่วมก็อย่าเพิ่งไปสตาร์ทเครื่องนะครับเราก็ เอามาเปิดน้ำมันเครื่องออกนะครับเทออกก็จะมีน้ำขังอยู่เต็มไปหมดนะครับ ก็รื้อออกมาแล้วก็ ใช้น้ำมันนะครับใช้น้ำมันล้างให้สะอาดแล้วก็ค่อยประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งไปสตาร์ทเครื่องนะครับถ้าไปสตาร์ทเครื่อง น้ำเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องนะครับมันจะทำให้พวก วาล์วอะไรมันคดนะครับหรือว่าแหวนอะไรมีปัญหานะครับ เนี่ยครับวิธีแก้ไขถ้าเครื่องน้ำ ท่วมหรือเครื่องจมน้ำนะครับแก้ไขได้ง่ายๆนะครับ เราต้องรื้อฝาข้างออกมาแล้วก็ล้างชุด ข้างในนี้ให้สะอาดให้หมดนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมารื้อชุดด้านข้างนี้ออกกันก่อนนะครับ ต้อง ล้างให้หมดทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามัน ถ้าโดนน้ำเข้าไปนะครับลูกปืนอะไรก็จะเป็น โคลนนะครับเป็นโคลนหรือเป็นคราบของน้ำนะครับมันก็จะทำให้ ลูกปืนดังนะครับ เนี่ยครับเราต้อง ถอดออกมาก็ล้างให้หมดนะครับด้านเครื่องด้านในตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะถอดออกมาล้างนะครับล้างห้องเครื่องห้องอะไรให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ จะได้ อย่าให้มีน้ำ ติดอยู่นะครับ ชุดด้านหน้านี่ก็รื้อนะครับ
อ้ำของเฮ้ยก็
เครื่องสตาร์ทไม่ติด
เขามาขี้เดือนนะ
ครับ อืม นะครับมีน้ำขังอยู่นะครับ อืม โอเคครับเราล้างแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับล้างให้สะอาดให้หมดนะครับ เนี่ยล้างให้หมด ถอดลูกสูบออกมาด้วยนะครับออกมาล้างให้หมดทุกอย่าง
เฮ็ดให้หนีบ่ใจจะมาเนาะ
เนี่ยครับอาการของ
บ่
น้ำท่วม
อืม
หรือจมน้ำนะครับต้องรื้อออกมาล้างให้หมดทุกอย่างนะครับโอเคครับ
เอาเฮ็ดบ่ฮึใจจะมาเนาะ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับช่างอั้มด่านซ้ายนะครับสวัสดีครับ